ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเงิน รายรับรายได้แม่ไพ่ราชาดาบก็ค่อนข้างสอดคล้องกับราชาไม้เท้านะ เพราะราชาดาบหมายถึงความชัดเจนในเรื่องของรายรับและรายได้คือเราต้องการให้มันตรงตามกำหนดการน่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีการติดตามสอบถาม หรือว่าติดตามอย่างใกล้ชิดก็ได้ค่ะว่าในส่วนของรายรับรายได้ที่จะก่อเกิดในช่วงระยะเวลานี้ครึ่งเดือนจนถึงปลายเดือนเนี่ยจะมีรายรับเข้ามาในรูปแบบช่องทางไหนอย่างไรบ้าง คุณจะมีการติดตามสอบถามอย่างละเอียดอย่างลึกซึ้งอ่ะพูดง่ายๆเนาะราชาดาบเนี่ยคุณอาจจะต้องเข้าไปติดต่อเข้าไปประสานงานกับคนที่มีอายุมากกว่า เป็นคนดูเผด็จการหน่อยเจ้าอารมณ์หน่อยชอบบังคับชอบกะเกณฑ์เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองแบบนี้อาจจะต้องเข้าไปพูดคุยให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนเราจะได้เดินหน้าต่อได้นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเรื่องของรายรับมันมีความติดขัดเพราะใครบางคนเข้าไปเหมือนกับเข้าไปเข้าไปยุ่งวุ่นวายหรือไม่ก็มีส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินเพราะฉะนั้นก็ไปเช็คไปตรวจสอบไปดูดีๆหน่อยละกันนะวิ่งเต้นหน่อยค่ะอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของระหว่างทางอย่าไปหวังพึ่งใครนะเพราะบางทีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาทำเต็มที่หรือเปล่าขอให้คุณจัดการบริหารจัดการตัวเองเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนที่คุณมองแล้วว่ามีอำนาจแล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนกับแค่ความรู้สึกของคนอื่นเออเพราะไพ่ราชาไม้เท้าคือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อะแล้วก็ฉลาดในการที่จะตัดสินใจต่างๆเออไม่ได้ใช้อารมณ์อะอย่าใช้อารมณ์นะถ้าเราเจอใครที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอันนี้ต้องต้องคิดพิจารณาดีๆนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจะคิดจะทำอะไรลงทุนในเรื่องของการเงินก็ไตร่ตรองดีๆนะคะเพราะว่าการเงินในเดือนนี้ยังไม่ค่อยสะพัดเท่าไหร่แต่มีเข้ามานะคะให้คุณจับจ่ายใช้สอยหรือไม่ก็เป็นไปในลักษณะของการต่อยอดด้านการงานเกิดขึ้นแต่ถามว่าโดดเด่นไหมไม่โดดเด่นนะคะเพราะห้าไม้เท้าดูวุ่นวายอ่ะเนาะมีความวุ่นวายว่าจะต้องเลือกทำแบบไหนอย่างไรให้มันได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะไพ่การเงินคุณไปตกตำแหน่งอริด้วยอ่ะสิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีไปอยู่ตำแหน่งอริซะเรียกได้ว่าการเงินไม่ค่อยสะพัดวางแผนบริหารจัดการเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนนะคะระวังในเรื่องของใจจ่ายนะบางทีจะมีเข้ามาและรายรับไม่สมดุลนะคะ